โอเคกราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามาตามคำ request แล้วกันนะครับผมเนาะก็ตอนแรกว่าจะซ่อมคลิปฟาเลเซียนะครับผมแต่กลายเป็นว่าหลายๆคนก็อ่าก็พอดูได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะขอประทานอภัยที่จะไม่ซ่อมแล้วกันนะครับผมแล้วก็กลับมาทำในส่วนที่เป็น list deck ใหม่ดีกว่านะครับผมอ่ะก็ณจุดนี้ครับผมเราจะมาอยู่กับ deck เอ่อเรียกว่าขอรวมสีแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือ deck ที่มีแฮชแท็กหนูเยอะที่สุดนะครับผม <laughs> ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความสามารถที่ผมอ่านแล้วผมแรกๆผมก็ยังตกใจเลยนะเออมันบวกพลังกันอย่างนั้นจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยครับสรุปแล้วก็เลยไปหาคำตอบมาให้แล้วก็ลองจัด list deck ขำๆให้นะครับผมอ่ะ list deck มีอะไรบ้างไปดูกันเนอะโอเคครับผมเริ่มจากแน่นอนครับ เราเล่น deck หนูหนูเต็มนะครับผมเป็นหนูน้ำนะครับผม หนูลมนะครับผมแล้วก็หนูไฟนะครับผม แล้วก็หนูดินอ่าคราวนี้นะครับผมอธิบายในเรื่องของการบวกค่าพลังนิดนึงตอนแรกผมอ่านทีแรกผมก็แอบตกใจนะครับผมแต่พอได้ฟังคำตอบจากผู้พัฒนาแล้วเนี่ยผมรู้ทันทีว่าอ๋อโอเคเขาคิดเทคให้มันแยกกันนะครับผมเพื่อที่จะได้เอาไปทำในระบบได้ง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเขียนในระบบกันยากง่ายแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมแต่ในเรื่องของการบวกค่าพลังอ่าหลายคนเข้าใจว่ามีสองใบอื่นขึ้นไปบวกสองจุดนะครับผมแล้วก็ถ้ามีสามใบขึ้นไปอีกบวกอีกสี่จุดนะครับผมกลายเป็นว่าหนูทุกตัวบวกหกโอ้แม่เจ้า หนูเบ่งกล้ามตัวใหญ่มากนะครับผมแต่พอไปถามนักพัฒนาครับนักพัฒนาบอกว่ารูปประโยคบอกว่าอันที่หนึ่งนะครับแฮชแท็กแรดอื่นสองใบในสนามซิลนี้ดาบบวกสองโล่บวกหนึ่งถ้าเป็นหนูหนูดินนะถ้าเป็นหนูตัวอื่นก็แค่บวกดาบนะครับผมอ่ะก็มีสองใบอื่นในสนามนะครับผมดาบจะบวกสองนะครับผมแล้วก็ ability ถัดมาครับผมก็คือมีแฮชแท็กแรดอื่นสามใบขึ้นไปวงเล็บนะครับว่าขึ้นไปในสนามซิลนี้ดาบบวกสี่นะครับผมก็ต้องบอกว่าอ่ะถ้ามีแค่สองใบอื่นในสนามนะครับจะบวกสองเนี่ยอันที่หนึ่งทำงานแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่พออันที่สองบอกว่ามีแฮชแท็กแรดอื่นสามใบขึ้นไปซิลนี้บวกสี่นะครับผมอันเนี้ยก็ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันแต่อันที่หนึ่งจะไม่ทำงานเพราะว่าเวลาการนับสล็อตค่าบวกพลังครับเขาจะนับผลรวมทั้งสนามของแฮชแท็กหนูที่มีในสนามก่อนนะครับผมแล้วถึงจะรวมผลทำงานไม่ใช่ว่าแบบหนึ่ง สองเฮ้ยสองติดแล้วมีสามก็ช่างมันสี่ก็ช่างมันอันนี้ไม่ใช่นะครับผม <laughs> เขาก็เลยอธิบายมาอย่างนั้นนะครับผมสรุปแล้วก็คือถ้ามีสามใบขึ้นไปนะครับหนูก็จะบวกแค่สี่เท่านั้นสองจะไม่บวกนะครับอ่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นค่าพลังของหนูยกเว้นหนูดินนะครับผมหนูดินจะมี attack ค่าดาบเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่แค่เจ็ดแต่จะมีบวกค่า diff เป็นแปดนะครับผมส่วนหนูตัวอื่นๆเนี่ยครับค่าพลังสูงสุดจะอยู่ที่แปดนะครับผมตามนั้นเลยครับอ่า คราวนี้เจ้าของฟาร์มหนู <laughs> ต้องบอกว่าเจ้าของฟาร์มหนูครับก็คงไม่พ้นซิกมันนะครับผมหลายคนถามว่าโอ้โหรวมลมมีแค่น้อยนิดเดียวเองจะไปยืนสิบสองได้ยังไงนะครับผมแต่เอาเป็นว่าถ้ารวมร่างแรกทำงานหมดเลยครับนั่นก็คือทุกตัวเป็น beast นะครับผมซิกมันสามารถแบบรวมร่าง beast ได้ทุกตัวนะครับผมอ่า ดังนั้นเนี่ยครับในเรื่องของการโปรยหนูลงมาแล้วรอให้แบบซิกมันมา combine เนี่ยครับผมค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมยังไงซิกมันก็ยืนสิบเอ็ดนะครับผมเมื่อโจมตีนะครับผมซิลที่ถูกโจมตีลบดาบหนึ่งนะครับผมโล่สามคือซิกมันเร็วมากนะครับผมซิกมันเปิดฟาร์มหนู <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมอ๋อขอย้อนกลับไปที่หนูนิดนึงครับต้องบอกว่า แฮชแท็กที่บอกว่ามีหนูอื่นสองใบหรือหนูอื่นสามใบนะครับผม ability นี้ นับทั้งกระดานนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเล่น deck หนูด้วยหรือมีหนูด้วยในสนามมีแฮชแท็กและในสนามด้วย หนูบวกพลังทั้งกระดานครับผมรวมถึงของฝั่งตรงข้ามด้วยนะถ้าฝั่งตรงข้ามมีหนูตัวเดียวก็จริงนะครับผมแต่ว่าฝั่งเราเล่น deck หนูฝั่งนู้นบวกตามนะหนูเบ่งกล้ามทั้งตี้นะครับผมคืออันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นตรรกะที่ทีมงานออกแบบไว้เพื่อให้แบบว่าถ้ากองทัพหนูอยู่ในสนามหนูทุกตัวค่าพลังจะเท่ากันอะไรประมาณนี้ครับคือแบบก็ก็น่ารักดีนะครับผมอ่ะโอเคเอาเป็นว่าให้รู้ว่ามันนับแฮชแท็กรวมทั้งกระดานนะครับ อ่ะกลับมาที่ซิกมันครับผม คราวนี้ในเรื่องของการรวมร่าง beast นะครับผมมันไม่มีปัญหากับทุกตัวเลยนะครับผมเนาะแต่ในเรื่องของการรวมร่างธาตุลมสองใบอาจจะต้อง fix ไปที่หนูลมนะครับผมว่าอาจจะต้องเก็บหนูลมเผื่อไว้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อไว้ให้ซิกมันรวมร่างเป็นธาตุสิบสองได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่ะใบถัดไปครับที่ใส่ไว้ใน deck ต่อเนื่องนะครับผม เนื่องจากว่า deck ของเราเนี่ยมันเป็น deck หนูและค่าพลังมันน้อยมันคือแปดนะครับผมคือต่อให้เบ่งกล้ามกันครบแล้วเนี่ยมันก็สูงสุดแค่แปดเพราะฉะนั้นถ้าฝั่งตรงข้ามรวมร่างมา มันจะตีไม่เข้านะครับผมในกรณีที่ตีไม่เข้าครับเซเบรัสตอบโจทย์ที่สุด <laughs> เอามาไถใบรองฝั่งตรงข้ามออกนะครับผมนะเซเบรัสนี่สุดๆจริงๆนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกสองใบที่ผมแอบใส่เข้ามานะครับผมก็น่าจะไม่พ้น Golden Horn นะครับผมยูนิคอร์นนั่นเองนะครับผมในขณะเดียวกันคือ Golden Horn ก็ดันเป็น beast นะครับผมรักษา curse ได้เป็น beast ด้วยนะครับผมอ่ะซิกมันรวมร่างได้นะครับผมก็คอนเซปต์ก็คงน่าจะประมาณแค่นี้เลยครับผมมันเป็น deck ที่ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็น deck แว้นเร็วอะ สมมุติแบบว่าถ้าได้เล่นเล่นหลังนี่คือแบบหนึ่ง สอง สาม สี่โปรยลง สี่ เอ็ม พี นะครับเอาหนูวิ่งตี Attack แปดเข้า diff ฝั่งตรงข้ามนี่คือทะลุหมดเลยนะคือเผลอๆนี่คือ hard ต้องคว่ำตั้งแต่ turn แรกหมดเลยครับปัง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 นะครับผมและถ้าตีทะลุได้อีกหนึ่งคนได้หนึ่งศพด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมก็ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะต้อง ทำใจนิดนึงนะครับผมถ้าเจอ deck หนูต้นเกมนะครับผมถ้าใครรู้กรณีแบบนี้แล้ว หาคน diff หนาๆยืนหลังไว้ก่อนเกินแปดนะครับตั้งแต่แปดขึ้นไปเนี่ยครับผมก็จะ safe ในเรื่องของการกันหนูนะครับผมกันหนูกัดนะฮะ โอเคคราวนี้ครับ ในเรื่องของการอธิบายซิลก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับเพราะว่าเทคมันซ้ำๆกันหมดมันคือหนู mythic ใส่อะไรบ้างก็คงต้องบอกว่า ไม่พ้น <laughs> ศาสตราวุธนั่นก็คือแหวนนะครับผมแหวนของหนูดินนะครับผมบอกเป็นในๆให้รู้เลยว่าใส่กับใครนะครับผมแหวนของหนูไฟ แหวนของหนูลมนะครับผม แล้วก็แหวนของหนูน้ำนะครับผม ประมาณนี้นะฮะแล้วก็แอบแหวนมืดไปสองใบเพื่อไว้ปั๊มให้กับเซเบรัสนะครับผมและในกรณีเดียวกันนะก็ใส่ no attacking แล้วก็ inquis นะครับผม ครบแล้วครับสี่สิบห้าใบ หลายคนถามเฮ้ยทำไมทำไมไม่ใส่พวกหยินพวกหยางทำไมไม่ใส่แบบว่าทีสองทีหรืออะไรเงี้ยครับอันดับแรกเลยครับที่ผมเลือกไม่ใส่ เจ้า Seven Silver นะครับผมเพราะว่าแก๊งหนูแว้นเร็วครับผมมันเอาจำนวนเข้าว่าเพราะยังไงสล็อตในเรื่องของการโจมตีเนี่ยเรายืน Attack Line ได้สี่ตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราการันตีว่าตีสี่ครั้งอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของการแบบถ้าแว้นได้นะวงเล็บว่าถ้าแว้นได้นะครับผมอ่าหรือในกรณีที่ซิกมันเปิดฉากปาดข้างหน้าตายนะครับผมเราก็ยังมีอีกสามสล็อตในเรื่องของการตีเพราะฉะนั้นสอง เอ็ม พี เนี่ยครับมันไม่ได้มันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันแค่เพิ่มรอบการตีแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพของซิลนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเอา เอ็ม พี ในส่วนนี้ครับไปเน้นเป็นแหวนนะครับผมแล้วก็วัดใจจั่วให้โดนตัวเล่นตามที่ต้องการแค่นั้นเองครับแล้วก็ติดให้หนูรัวๆๆๆๆนะครับผมแล้วก็วิ่งตีกันเข้าไปนะครับผมประมาณนั้นเอง นะฮะส่วนใบต่อมาที่ ที่หลายคนถามว่าทำไมไม่ใส่นะครับผมนั่นก็คือหยินหยางต้องบอกว่าหยินหยางเนี่ยครับผมมันเป็นใบเคาน์เตอร์เอาไว้แกล้งฝั่งตรงข้ามอะเนาะอ่าประมาณนั้นแหละครับ หรือถ้าหยินหยางอ่ะถ้าเป็นหยางใช่ไหมครับอ่ะกรณีหยางหยางเนี่ยมันจะบวกตัวเราเองได้นะครับผมแล้วก็ลบโล่ฝั่งตรงข้ามคือการลบโล่ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาเขาถ้าเขามี heart เนี่ยครับผมคือลบไปก็ไม่ผมว่าไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่นะครับผมสู้ลุมตีไปเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ค่าพลังของหยินกับหยางครับมันส่งผลอย่างละสอง อย่างละสองนั่นหมายถึงต่อให้เราบวกดาบมันก็คือบวกสองนะครับผมต่อให้เราใส่หยินอ่านะครับผมมันก็คือลบสองนะครับผมแล้วมันมีจำนวน turn จำกัดนะครับผมจำนวน turn จำกัดของเขาก็คืออยู่แค่สอง turn อ่ะอ่ามันก็หมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยผมเลยเน้นเป็นแหวนแทนนะครับผมตัวไหนโดนแกล้งตัวไหนโดนปัดแหวนทิ้งก็เปลี่ยนตัวใหม่วิ่งตีนะครับผมประมาณนั้นเลยฮะ ก็เท่าที่จัด deck นะครับผมแล้วก็ลองเล่นดู ก็เลยใส่แค่ no attacking กับ inquis เอาไว้ยิงแบบเคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามแบบเราเขาจะตีเราเราก็หนึ่ง no attacking นะครับผมแล้วก็พอเขาสวนมิดมาเราก็ inquis สวนกลับนะครับทำแค่นั้นเองครับเพราะมันไม่มีอะไรเลยนะฮะ คือต่อให้หนูเราเดสมอนเล่ไปนะครับผมมันก็แค่ชายหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมและในกรณีถัดมาก็คืออ่าเวลาเราชายหนึ่งไม่ใช่สิและในกรณีถัดมาก็คือเวลาเรายิงมิดนะครับเราสามารถนับจำนวนได้เลยเพราะตอนนี้มันเป็นแค่ starter เราเราคำนวณได้เลยครับว่า mythic ฝั่งตรงข้ามเหลืออะไรบ้างครับผมจำนวนรอบเราตีเยอะหยินหยางเขาออกกี่ใบอินควิดเขายิงไปกี่ใบอะไรอย่างเงี้ยครับมันนับได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมเนาะก็สำหรับ deck นี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็น deck ขำๆนะครับผม เป็น deck ขำๆที่ที่คนเล่นอ่ะดูน่าจะสนุกแต่คนโดนลุมตีไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับผมคือต้องบอกตอบโจทย์เลยครับว่าการมี hard การมี hard ช่วยได้จริงๆนะครับผมไม่งั้นเนี่ยคือแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มี hard นี่คือหนูไถแบบแป๊ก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 หมดนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับการมี hard เนี่ยอาจจะโดนหนูไถในช่วงต้นถ้าไม่กัน hard ก็แค่หมดนะครับผมหลังจากนั้นก็ combine ตัวใหญ่ๆเคาน์เตอร์หนูพอ นะครับถ้าเคาน์เตอร์หนูได้ก็โอเคแล้วนะครับผมตามสภาพนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการตอบคำถามแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ว่าแบบว่า เอิ่ม เวลารวมร่าง แล้วถูกเซเบรัสตีซิลลองนะครับผม อ่า แล้วซิลลองที่เหลือมันดันไม่ตรงสาย ผลจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่า กรณีที่แบบเซเบรัสไถนะครับผม สมมตินะฮะเขาประกาศตีเปี้ยง เอา เอาสมมติ สมมติเอาใบน้ำหายไปใบหนึ่งนะครับผม และคราวนี้ในเรื่องของการรวมร่างเนี่ยครับผม มันหลุด เห็นไหมฮะ มันหลุด และคราวนี้ในเรื่องของการ การรวมร่างไม่ตรงด้วยนะครับผม อ่า อย่างเช่นเดี๋ยวไฮด้าเนี่ยต้องการรวมน้ำนะครับผม หายไปใบหนึ่ง แล้วใบที่รวมอยู่ดันเป็นมืดนะครับผม ผลจะเป็นยังไง ผลก็คือต้องแยกร่างครับ อ่า คือถ้าในกรณีที่มีสล็อตต้องแยกร่างนะครับผม แล้วก็ กรณีของการแยกร่างนะครับผม ถ้า Attack Line ว่างนะครับผม เออต้องบอกว่าอย่างนี้ ถ้าลายที่เขาอยู่เนี่ยเป็น Attack Line แล้ว Attack Line มีช่องว่าง ร่างที่ถูกแยกออกมาจะอยู่ที่ Attack Line นะครับผม แต่ในกรณีที่แบบว่า Attack Line ช่องเต็มนะครับผม เรียกว่าช่องเต็ม อ่า ช่องเต็มสี่ช่องเลยนะครับ แล้วถูกตีออกมาเปี้ยงนะครับผม มันจะลงมาอยู่ Defense Line ได้ครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือหาช่องว่างนั่นเองนะครับผม แต่ว่าช่องแรกๆที่มันต้องอยู่ก็คือ ตัวซิลหลักอยู่ลายใดก็ตามนะครับผม ตัวซิลหลักอยู่ลายใดก็ตาม การแยกร่างจะต้องแยกที่ลายนั้นก่อนนะครับผม อ่า คราวนี้ จริงๆมันเป็นกรณีที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่ดันมีคนถาม ผมก็พร้อมตอบครับผม อันดับแรกเลยครับ ในเรื่องของการ ช่องเต็มนะครับผม เรียกว่าช่องเต็มเลยแล้วกันนะครับผม ก็คือข้างหน้าสี่หลังห้านะครับผม ข้างหน้าสี่หลังห้า ถูกโจมตี ถอดซิลรองรวมร่างนะครับผม อ่า สมมติ สมมติเนี่ยตัวน้ำไปอีกแล้วนะครับผม แล้วตัวเนี้ยมันดันยังต้องแบบอยู่ใน อยู่ในใบรองอ่ะ มันยังต้องอยู่ตรงเนี้ย แล้วแบบว่าสล็อตไม่มีผลจะเป็นยังไง ผมก็ต้องตอบเลยว่า อ่า จากที่ถามมานะครับ ก็ยังคงอยู่ในสภาพรวมร่าง แต่ ไม่มีค่าพลังรวมร่างให้อยู่ เท่ากับว่าไฮด้าจะกลับไปเป็นพลังแปดเท่าเดิมครับผม อ่า เข้าใจตรงกันเนาะนะครับผม ก็คือในช่องสล็อตของท่ารวมร่างอะครับ มันไม่มีค่าพลังให้อยู่ อ่า มันไม่มีค่าพลังให้ให้เลือกใช้นะครับผม แต่ตัวมันเองอะติดบั๊ก มันโดดออกมาจากช่องไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ไฮด้าจะอยู่ในสภาพรวมร่าง แต่ค่าพลังไม่มีสล็อตเท่ากับไฮด้าจะกลับไปเป็นค่าพลังพื้นฐานนั่นเอง อ่า ตามนี้นะฮะ โอเค ในเมื่อสล็อตมันเต็มครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อ่า ซิลที่เป็นซิลรองรวมร่างเนี่ยครับ ที่มันไม่ตรงตามเงื่อนไขครับ มันจะค้างอยู่อย่างนั้น แต่ในกรณีที่แบบว่าสมมติว่าเข้า turn ปุ๊บ แล้วมีช่องว่างนะครับ เราจะทำท่าอะไรก็แล้วแต่รวมร่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเกิดช่องว่าง ช่องว่างตรงนั้นนะครับ บังคับ fight ทันที เมื่อเรารวมร่างเสร็จอะไรเสร็จนะครับ ห้ามทำอย่างอื่นเลย จะต้องเอาซิลที่ไม่ตรงเงื่อนไขการรวมร่างกระเด้งออกมาในช่องว่างนั้นครับผม อ่า เคลียร์เนาะ เข้าใจง่ายๆเลยนะครับผมก็คือมันเป็นบั๊กนะครับ จริงๆมันมันมันไม่ใช่บั๊กของเกมนะ แต่มันเป็นบั๊กโดยระบบที่เรียกว่า ในเมื่อสล็อตไม่มีนะครับผมการกำหนดสล็อตออกมา มันก็เลยกลายเป็นผลผลดีกับฝั่งตรงข้ามที่ทำเกมบุกละกัน ผมเรียกว่าอย่างนี้นะครับผมแต่ถามว่า bug จนระบบเสียไหมไม่ใช่นะเอาจริงๆมันเป็นแบบกลยุทธ์หนึ่งที่แบบอ่าถ้าถ้าลงซิลจนเต็มบอร์ดได้ขนาดนั้นก็ควรเกิด bug ท่านั้นแหละครับมันก็ไม่แปลก <laughs> นะครับผมแต่คำตอบที่ได้มาก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีโซนอื่นให้มันลงก็ก็ต้องตามสภาพนั้นแหละนะ โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการลงบอร์ดไปนะครับผมแล้วก็การรวมร่างแยกร่างอะไรยังไงการบวกพลังของคุณหนูนะครับผมที่เหลือในเรื่องของ interfere ไล่มิดไม่ไล่มิดทุกคนน่าจะโอเคเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะสรุป phase เหมือนเดิมนะครับผมในเรื่องของการเล่นนะครับผมอันดับแรกก็เป็น draw phase นะครับพอ main phase ปุ๊บก็จะเป็นลงซิลไล่ซิลนะครับผมไล่มิดที่ไม่เป็น interfere อะไรประมาณนี้ครับผมแต่ถ้าฝั่งเราไล่มิดที่เป็น interfere เออที่ที่ไม่เป็น interfere ลงไปฝั่งตรงข้ามก็จะยิงมิด interfere สวนได้นะครับผมยกอย่างเช่นจะตรงจะติดแหวนฝั่งตรงข้ามจะสองยิงติดแหวนก็ได้ครับจะยิงทิ้งตอนนั้นเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ combat phase นะครับผม combat phase ปุ๊บประกาศตีหรือใช้ skill นะครับผมประกาศตีหรือใช้ skill interfere ไม่ interfere ณจุดนี้ตรงนี้ได้หมดแต่ว่าต้องทำใน combat phase เท่านั้นนะครับจะรักษา curse ก็ต้องรักษาใน combat phase นะครับผมประมาณนั้นเลยอ่า ครับผมพอ main phase สองปุ๊บ เอ็ม พี เหลือเราจะลงซิลไล่ซิลอะไรยังไงก็ได้ครับผมก็ลงไปนะครับผมจะติดมงติดมิดถ้าเรามีก็ติดไปนะฮะ ก็ตามสภาพครับผมแล้วก็เป็น end phase นะครับ re เอ็ม พี อ่าตามสภาพนี้เลยอ่า ก็ เอาจริงๆก็เจอคำถามเยอะมากนะครับผมแต่ก็พยายามเคลียร์ให้ในจุดที่ผมมองว่ามันใหญ่จริงๆแล้วก็หาคำตอบกันไม่ได้จริงๆนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะจากที่ถามมาให้นะแต่โดยรวมทั้งหมดนะครับผมก็คือถ้าถ้ามีไกด์ความรู้จากทาง จากทางเพจ confirm อีกทีก็น่าจะเป็นการดีนะผมคิดว่านะแต่ถ้าตรงนี้ผมอธิบายอะไรผิดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันทีหลังนะจ๊ะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ